ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยั้งหยุดพระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ใหม่ทุกเช้าเร้าในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยั้งหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ
สรรเสริญพระองค์
ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ใหม่ทุกเช้าเร้าในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ในอิสยาห์บทที่ 51 ข้อที่ 3 ขออนุญาตอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ องค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงปลอบโยนสิโยนอย่างแน่นอน และจะทอดพระเนตรซากปรักหักพังทั้งปวงของสิโยนด้วยความเอ็นดูสงสาร พระองค์จะทรงทำให้ทะเลทรายของสิโยนเป็นเหมือนสวนเอเดน ที่ทิ้งร้างของเธอเหมือนอุทยานขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่นั่นจะมีความปลาบปลื้มยินดี มีการขอบพระคุณพระเจ้าและเสียงเพลงไพเราะ ให้เราขอบคุณพระองค์ พระองค์ทรงทำที่แห้งแล้งให้เป็นเหมือนสวนเอเดนที่เป็นไงคะ ชุ่มฉ่ำนะคะ ให้เราขอบคุณพระองค์นะคะ
ไม่ทุกเช้าเร้าในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่
ให้เสียงเพลงของพระองค์ก้องในชีวิตของเราด้วยกันนะคะ
ยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง